มีคนแอบถ่ายรูป
จะกินคำใหญ่เด้อ
คนต้องทำยังไงกระติกมันใหญ่
โอ้ยทำอะไรที่ไหนอะขับรถ
เร็วเร็วเอาเมืองกินข้าวเร็ว มาช้ายังเวลาอยู่เนาะ
กินเลยกินเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราต้องมี แหม เราหาลูกอะไร เนี่ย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  เราหาลูกอีก แอบหาลูกเนี่ย แหม ชอบหาลูกตลอดเลยแหละ
ก็ใช่อะสิ ก็ใช่อะสิ
แพ้หายแล้วแพ้หายยัง
ก็ใช่อะสิ
ฮะ
อันเนี้ย
แพ้หายยัง เฮ้ย
เก่งค่ะใกล้จะหมดละเอาอะไรเพิ่มไหม
ไข่ไอ้ อะไรมัน ก็ พ่อไอ้ ป้าพ่อเดี๋ยวเอาข้าวเพิ่ม
ก็ขอน้ำมัน น้ำพะโล้ค่ะ
ไข่ด้วย
ใครลง
ไปหมดแล้ว
เอาไก่ได้ไหมเอาไก่ได้ป่ะ
นู่นตรงนู้นมีไข่
อร่อย
มามาแล้วไข่อ่ะ ขอคนละฟองนะ ให้ยายด้วย นี่ยายแย่งไปครึ่งหนึ่ง
ไป
เก่งนะ อุ้ยพอแล้ว
เอาน้ำก่อนด้วยป้า
แม่จิว
มันไปหาเรื่องให้อยู่อีกหลายมือจับแมว
ใครปล่อยอ่ะ
แล้วคอย
เดี๋ยวอย่าออกมานะ
ออกแล้วค่ะเอาออกแล้ว
เดี๋ยวขี้เกียจฉันกลัวมันขี้เกียจจับมัน
โอ้ย
จริงป่ะที่เริ่มก่อนเหรอ อ๋อ
เอาไม่ไหวอ่ะ
ไม่เป็นไรท่านรับผิดชอบ เมื่อวานเนี่ยไปแอบอยู่ในห้องนั้นแล้วไม่ยอมให้จับด้วย
หมวยอุ้มได้เฉย
โอ้
เดี๋ยวยายหา
เดี๋ยวจะตกนะ
หาเรื่องให้ตามหาแมวจะได้กลับช้า
พระอาจารย์นะถ้าพระอาจารย์ดูแลก็พระอาจารย์เอาออกมาได้เลย
ตุ้มแขก
พี่นิว ชิมดู อ๋อที่มันโป่งฟ้า มันโป่งฟ้า ภาษาเหนือ ภาษาไทยเลย อะไรเนี่ยอันนี้เหรอ เอ็ม อาชิมดูเนี่ยอันนี้ดู
บ้านเราเรียกอะไร
มีเคย ปลูกมะตูมแขก
ใช่ใช่แม่เรียกว่าตุ้มแขก
มันเอามะตูมแขก
ใช่ไหมคะใช่ตุ้มแขก
บ่แมนบ่แมน
แขก
บ่แมน คนละอย่าง ใบโป่งแขกสวนมีอยู่
อะไรนะ
เก็บเข้ามา นี่แกงอ่ะ
ๆบ่ยามนั้นสิได้ทวงนี่คือบ่มีแม่จักเที่ยสิว่าอีกเด้
ไม่ใช่เราเรียกขนมเปี๊ยะแต่แม่เขาเรียกแล้ว ในเดือนนะขนมนี่เรียกเลยนะคะข้าวหลาม
ภาษาจีนเรียกเซาปิ่งแต่ภาษาไทยมันเป็นแป้งจี่อ่ะ แป้งทอดแป้งจี่อะไรเนี่ย
ฮัทชิว
แบ่งไว้ตรงนี้หน่อยแล้วก็จะแบ่ง
แบ่งอย่างนี้เลย
เอ๊ะไม่ไอเคี้ยวไม่ได้หรอกคนแก่ คนแก่เคี้ยวไม่ได้หรอก
วันไม่กินหรอ
ผมว่า
แกที่มัน
แบ่งไว้หน่อย แคบหมูแบ่งไว้หน่อย
จะได้รู้ว่าแบบไหนสิ
ให้หมดเลย
มาสินะ
เธอรู้ไหม
อร่อยเนี่ย
เมื่อวานนี้ฉันตกใจ
อร่อยมากเลย
แม่หมวยอยู่หน้าประตู ฉันเอาไม้กวาดฉันเห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ใต้ตู้ ฉันเอาไม้กวาดไปใต้ตู้ ไม่มี เราหาหมดไม่มีใจสามไม่หมวยออกมา
ไม่กินข้าวแล้วจ้า
ครับ
แบบแอบที่ไม่เห็นอะไร
ประกอบให้ ทำได้
เดี๋ยวมาไทยเอาทางคนลังไม่เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยผักกาดหินแซ่บแซ่บนี่ไทยมากเอาผักกาดหินนี่
อยู่กับปนด้วย
ผักกาดหินมาเลย
ผักกาดหินกินกับป่นปลาทู
ต้องปลูกหม่องใดจังสิแซ่บ
ยังพันคู่ตา
ไปปลูกระยองยังสิแซ่บ
ปลูกใส่พ่น
พดน้ำ
วิดน้ำตะกาใส่
ผู้คนก็เห็น
ผมกำลังกินข้าวอร่อยเลยจะไปหาลูกทำไม
ค่ะพวกเรากินข้าวอร่อยเลยค่ะ
ลุงจะถ่ายรูปทำไม
เอาอะไร
อะไรของลุงเลยเขาเนี่ย
ผัก
ลุงจะถ่ายว่าใครกินคำใหญ่
อันลาแบ้งพักไปให้คนนี้ แล้วขอพัก
อ๋อไม่ขี้กี่กระปะติ
คนลาดตำขึ้นไม่ได้แต่ว่ามันกลับตอนนี้
เต
น่าจะตีหา
ไปแล้วที่หา
น่าจะตีหาคือเพราะว่าลูกตีหาว่าเห็น
แม่ก็ตีตามทุกวัน
กลับไปเปิดร้านกาแฟ กลับไปเปิดร้านกาแฟ
เอาลูกน้องมันไม่ได้เปิดให้หรอก
อืม
เนี่ย
ไปร้านพี่กิ๊กกี่กิโลนะ
หึ
ไปร้านพี่กิ๊กกี่กิโล
20
รู้ว่าไปแวะกิน รู้ว่าไปแวะกิน